Hytarott สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับชาวราศีสิงห์ลัคนาราศีสิงห์ด้วยนะคะ วันนี้นะคะเรากลับมาดูดวงความรักของชาวราศีสิงห์กันนะ ว่าดวงความรักของคุณนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้าง คนคู่รักไม่ชัดเจนนะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์ของคนที่โสดเนี่ยดูได้ในทุกๆสถานะเลย ยังคงเป็นการทำนายแบบโดยรวมเท่านั้น อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ ก็อยากให้ทุกท่านได้เก็บรับแต่สิ่งดีๆ เรามาเริ่มต้นกันที่พลังงานหลักพลังงานรวมของชาวราศีสิงห์ประจำช่วงเดือนตุลาคมกันก่อนนะคะว่า พลังงานโดยรวมของคุณนั้นเป็นอย่างไรกันบ้างนะ พลังงานของคุณนะคะมี8ถ้วยมาเลยนะช่วงนี้ คิงดาบ 6ไม้เท้า 1เหรียญ แล้วก็3เหรียญนะคะ พลังงานโดยรวมของคุณประจำช่วงเดือนตุลาคมนี้เนี่ย หลายท่านก็เริ่มมีความมีเหตุมีผลหนักแน่นมากขึ้นเนาะ กับหลายๆสิ่งนะคะ และหลายๆท่านเนี่ยก็เริ่มเหมือนวางปัญหากับเรื่องราวเก่าๆ อะไรที่มัน toxic อะไรที่มันบั่นทอนจิตใจ ทำให้คุณว้าวุ่นใจ คุณก็เลือกที่จะหันหลังให้กับความว้าวุ่นใจ หันหลังให้กับความผิดหวังนะคะ หลายท่านพยายามที่จะก้าวข้ามผ่านความวุ่นวายนะคะ ออกไปและกำลังเดินหน้าไปสู่แสงสว่างอย่างช้าๆ เป็นช่วงเวลาแห่งการที่คุณกำลังมาจัดความสำคัญต่างๆของชีวิตให้มันดีมากขึ้นกว่าเดิม มีเหตุมีผลในการใช้ชีวิตมากขึ้นกว่าเดิม มองถึงความก้าวหน้า มองถึงความมั่นคงนะคะ เราก็มองถึงคนที่จริงจังจริงใจ พร้อมที่จะช่วยเหลือสนับสนุน support เรา เลือกคบคนมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ เราก็เลือกที่จะคัดสรรคนที่เป็นตัวที่ทำให้เรารู้สึกว่าบั่นทอนความรู้สึก หรือใครที่ค่อนข้างที่จะมี ความรู้สึกความสัมพันธ์อะไรที่มันจะต้องเป็นพิษต่อเราเนี่ย เราก็เลือกที่จะหันหลังนะคะ เหมือนกับเป็นช่วงเวลาที่คุณรับมือกับพลังงานลบได้ดีมากขึ้น เอาตัวเองมาอยู่ในจุดที่ทำให้เราเนี่ยมีความสุข มีความก้าวหน้ามากขึ้นกว่าเดิม อะไรที่มันไม่ได้ทำให้ชีวิตคุณดีขึ้น คุณก็เลือกที่จะมองข้ามมองผ่านแล้วนะคะ เรามาดูสำหรับคนโสดกันบ้างดีกว่าว่า ชาวราศีสิงห์นะคะ คนโสดประจำช่วงเดือนตุลาคมนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะ คนโสดนะคะ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย คนโสดมีราชาถ้วยมา คนโสดสี่ดาบ คนโสด Justice คนโสด5เหรียญนะคะ หลายท่านเนี่ยยังอยู่ในช่วงของการที่เราอาจจะกำลังเดินออกมาจากรักครั้งเก่า เพิ่งจะผ่านช่วงเวลาแห่งความโศกเศร้าแห่งความเสียใจ เดินหันหลังให้กับความสัมพันธ์ที่มันทำให้คุณเนี่ยฟุ้งซ่านหรือที่ผ่านมาเนี่ยคะหลายๆท่านเนี่ยเราเองก็อาจจะรู้สึก เห็นอกเห็นใจ รู้สึกกับคนอื่นมากจนเกินไปจนกลายเป็นตัวเราเองเนาะที่ต้องมาเสียใจที่ต้องถูกหักหลังและก็เป็นฝ่ายที่ต้องมารับมือกับความผิดหวังต่างๆ ตุลาคมนี้นะคะคุณก็จะเลือกนิ่งมากขึ้นและ หลายท่านเพิ่งจบจากรักครั้งเก่ามาบางคนเนี่ยยังไม่สามารถที่จะเอาความรู้สึกเก่าๆออกไปได้แต่ก็เลือกที่จะมองข้ามอะไรที่มันบั่นทอนจิตใจ พยายามที่จะลืมเรื่องราวในอดีตนะคะพยายามที่จะก้าวออกไปแล้วนะถึงแม้ว่ามันอาจจะยังอ่อนแอเกินกว่าที่คุณจะลุกขึ้นมาแก้ปัญหาแต่คุณก็ประเมินทุกอย่างด้วยเหตุด้วยผลดีขึ้นกว่าเดิมคนโสดในช่วงนี้เนี่ยเอาจริงๆแล้วเป็นช่วงที่คุณค่อนข้างเก็บเนื้อเก็บตัวไม่ค่อยได้เจอกับผู้คนด้วยนะคะไม่ค่อยได้สุงสิงกับใคร คนที่เข้ามาในชีวิตเนี่ยอาจจะมีพลังงานของชาวธาตุน้ำนะกรกฎพิจิกมีนพลังงานของชาวราศีตุลลัคนาราศีตุลก็มีเกณฑ์เป็นไปได้แต่ว่าตัวคุณเองเนี่ยยังสี่ดาบอยู่เลย สี่ดาบเนี่ยเรายังไม่กล้าที่จะเปิดใจ มันเป็นช่วงเวลาที่คุณต้องการอยากพักกายพักใจ นะคะเหมือนอยากที่จะขอประเมินชีวิตตัวเองก่อนอยากวางแผนชีวิตตัวเองก่อน อยากรอดูสถานการณ์ก่อนว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยเรากำลังต้องการความรักแบบไหนกันแน่มีเข้ามาบ้างนะคะอาจจะมีคนเข้ามาจีบมีคนเข้ามาคุยมีคนเข้ามาในชีวิตบ้างแต่ว่าคุณก็ยังไม่ได้เปิดใจขนาดนั้นนะในช่วงนี้ก็ยังอยู่กับความเหงามีเหงาอยู่นะแต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันอ้างว้างจนเราคิดว่าเราอยู่ไม่ได้นะคะก็มีความเหงามาบ้างบางวันก็มีนึกคิดอยากมีแฟนอยากมีคู่ชีวิตอยากมีใครสักคนหนึ่งที่เข้ามาเป็นเพื่อนคู่คิดที่ปรึกษาช่วยแบ่งเบาภาระความรู้สึกอันหนักหน่วงทางจิตใจหรือให้กำลังใจเราก็ยังอยากที่จะมีแฟนอยู่แต่ก็ ยังไม่เปิดใจเนาะช่วงนี้The High Priestess เนี่ยค่อนข้างที่จะเก็บเนื้อเก็บตัวมากๆเลยนะคะถ้าจะเจอใครสักคนหนึ่งบางทีมันเหมือนเป็นปาฏิหาริย์ เราไม่คิดมาก่อนเลยว่าเขาจะมาชอบคนอย่างเราหรือมันจะเป็นไปได้หรือเปล่าที่ว่าการเข้ามาของคนคนนั้นเนี่ยอยากจะมาคบกับคุณในสถานะคนรักจริงๆก็ทำให้คุณเองก็ยังไม่ได้เชื่อใจใครสักเท่าไหร่นะคะ มี The Emperor เนาะช่วงนี้ก็ไม่ค่อยโฟกัสเนี่ยเรื่องของความรักนะโฟกัสความมั่นคงจะเป็นส่วนใหญ่หน้าที่การงานคิงไม้เท้านะคะเนี่ยอยู่แต่กับงานทำงานตลอดนะที่สำคัญถ้าจะเจอใครสักคนหนึ่งอาจจะมีโอกาสที่เราจะได้เจอจากคนที่มาจากทางสายงานก็เป็นไปได้นะคะมีพลังงานของชาวธาตุไฟพลังงานของชาววันจันทร์นะคะเมษสิงห์ธนูเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยพลังงานของรักทางไกลรักต่างชาติรักกับคนที่มีความแตกต่างรักกับคนที่เขาก็ค่อนข้างที่จะมีหน้ามีตาทางสังคมหรือว่าเป็นคนที่ ถูกการเคารพจากคนรอบข้างอยู่นะคะมีเดอะซันนะเอาจริงๆแล้วเนี่ย เป็นช่วงเวลาที่ชาวราศีสิงห์คุณมีเสน่ห์มากขึ้นนะจริงๆแล้วคุณมีเสน่ห์คุณมีแรงดึงดูดมากขึ้น คุณเป็นช่วงเวลาที่มันเหมือนเราก็เนื้อหอมแต่เพียงแค่ว่าเราเก็บตัวมากกว่าเราไม่กล้าที่จะเปิดใจมากกว่าก็เลยอาจจะยังเป็นช่วงแห่งความโสดอยู่จะยังไม่ได้มีสถานะยังไม่ได้มีแฟนเป็นตัวเป็นตนเพียงแต่ว่าก็จะมีคนเข้ามาพูดมีคนเข้ามาคุยนะคะแล้วคนที่เข้ามาเนี่ยก็มีความเป็นผู้ใหญ่ มีความมีเหตุมีผล อาจจะไม่ได้เข้ามาแบบจีบในเชิงเหมือนวัยรุ่นจีบแบบคุยกันตลอดเขาก็มีระยะหรือมันมาจากการช่วยเหลือเกื้อกูลกันเกี่ยวกับในเรื่องของหน้าที่การงานมาหยอดมาแซวอะไรประมาณนี้ความใกล้ชิดแอบส่องแอบมองเราอยู่ห่างๆก็มีบ้างนะคะก็ช่วงนี้ถือว่าเนื้อหอมเนาะคนใกล้ตัวเนี่ยแหละใครทำงานใครเรียนอยู่ก็อาจจะมาจากคนที่เราเคยเหมือนให้การสนับสนุนกันเข้ามาในความสัมพันธ์นะคะ เรามาดูคนมีคู่กันบ้างได้ไหมว่า คนมีคู่นะคะคนมีแฟนในช่วงเดือนตุลาคมนี้ คนมีคู่คนมีแฟนเป็นอย่างไรกันบ้างนะ คนมีคู่คนมีแฟนมี The Moon เกิดขึ้นใบแรกเลยนะคะ มีเด็กถ้วย คนมีคู่คนมีแฟนช่วงนี้บรรยากาศค่อนข้างที่จะตึงๆนิดนึงนะ The Hierophant 8ไม้เท้าหากมีปัญหาต้องรีบคุยรีบเคลียร์กันนะคะมิฉะนั้นปัญหามันจะเกิดการบานปลายใหญ่โตเกิดขึ้นอาจจะทำให้ความสัมพันธ์เกิดการแตกหักกันก็มีความเป็นไปได้ นะคะ The Moon เด็กถ้วยนี่มันบ่งบอกถึงความรักความสัมพันธ์ที่เราสองคนอาจจะมีความไม่ไว้วางใจกันนะคะน่าจะมีการทำอะไรบางอย่างผิดสัญญาเงื่อนไข ทำผิดข้อตกลงกันมาแล้วมันยังคงเป็นความรู้สึกกังวลอยู่ในใจว่าเขาจะทำผิดพลาดกับเราซ้ำอีกไหม ความที่เราจะเปิดใจให้ใจไว้ใจ มันไม่สามารถที่จะกลับมาเป็นแบบเดิมได้ในการคบในการอยู่ด้วยกันช่วงนี้มันก็เป็นออกแนวเพื่อนที่ปรึกษา คุยกันแบบเป็นเพื่อนมากกว่า ความสัมพันธ์มันอาจจะขาดความน่าสนใจ เราจะรู้สึกได้ว่าการอยู่ด้วยกันมันออกแนวเป็นรูมเมทมากกว่าคนรักนะคะ ก็คืออาจจะต้องประคับประคองอยู่ๆกันไป มันไม่ได้หวือหวา มันไม่ได้ตื่นเต้น บางท่านเนี่ยก็มีเครียดจากเรื่องงาน เราก็อาจจะมาลงกับคนรัก แต่การลงในที่นี้คือเราเบื่อหน่าย เราไม่อยากคุย ไม่อยากพูด เราเหนื่อยมาจากความรับผิดชอบที่เราต้องรับผิดชอบหน้าที่การงานอยู่แล้ว เราก็ไม่อยากที่จะต้องมารู้สึกว่าความรักเนี่ยทำให้เรายิ่ง เหนื่อยใจเข้าไปอีก คุณก็จะเลือกนิ่งมากขึ้นนะคะ ประจำช่วงเดือนตุลาคมนี้ มีอะไรก็จะไม่ค่อยพูด ไม่ค่อยบอกกัน ต่างฝ่ายก็จะต่างมีอีโก้นะคะ แต่ความมีอีโก้เนี่ย ก็คือจะเป็นอีโก้ที่นิ่ง ไม่ค่อยได้คุยกัน ไม่ค่อยได้พูดกัน บางทีงอนกันด้วยเรื่องเล็กน้อยนะ แต่มันบานปลายกลายเป็นเรื่องใหญ่โต นะคะ แล้วก็อาจจะสะสมสะสมกันไปเรื่อยๆ จนเกิดความห่างเหิน ต้องระวังนิดนึงละกันเนาะ ช่วงเดือนตุลาคมนี้นะ คนมีคู่คนมีแฟนเนี่ยมี The Emperor ด้วย ให้ความสำคัญกับงานจนเราเองก็อาจจะหลงลืมกัน พอกลับมาเจอกันหรือว่าใครที่เป็นรักทางไกลหรืออยู่ห่างไกลกันคุยกันบางทีเราก็อาจจะมีบ้างที่ใส่อารมณ์ใส่กัน ไม่ค่อยอยากคุยกัน เริ่มคุยกันน้อยลง เริ่มมีความรู้สึกห่างเหิน จากเดิมอาจจะมีความจับผิด ความหึงหวงนะคะ หรือถามกันตลอดว่าทำอะไรอยู่รายงานกันตลอด ตุลาคมนี้มันก็จะมีความไม่ค่อยสนใจกันเท่าไหร่ มีความเป็นอิสระกันมากๆนะคะ The High Priestess เนี่ยปากกับใจมันมีความไม่ตรงกัน มันมีความอารมณ์แปรปรวนกันทั้งคู่ ที่สำคัญเนี่ยต้องระวังด้วยนิดนึงละกันเนาะ ไอ้ความห่างเหินของคุณสองคนนะคะ ความที่เราไม่ค่อยได้มีเวลาให้กัน หรือว่าเราอยู่กันแล้วเราไม่มีความตื่นเต้น มันจะมีพลังงานของปัญหาคนอื่นเข้ามาแทรกกลางด้วยนะ ปัญหามือที่3 ปัญหาที่เขาเองอาจจะเริ่มให้ความสำคัญกับอย่างอื่น มากกว่าที่จะมาใส่ใจความรู้สึกของกันและกันนะคะ อาจจะให้ความสำคัญกับเพื่อนฝูง หน้าที่การงาน ครอบครัวใครครอบครัวมัน จนบางทีก็หลงลืมกันและกัน ความรักของเราสองคน มันก็อาจจะจืดชืดไม่ได้เกิดการเติมเต็ม จะเป็นจุดเริ่มต้นได้ง่ายมากๆสำหรับการเลิกลานะคะ ชาวราศีสิงห์ ความรักไม่ชัดเจนกันบ้างนะคะว่ารักไม่ชัดเจนนั้นเป็นอย่างไรบ้างเอ่ย The Fool มาใบแรกเลยนะ อัศวินถ้วยเนี่ยความรู้สึกนี้มันยังเอาแน่เอานอนไม่ได้ นะคะ มันยังบ่งบอกถึง เราสองคนนะคะ คนที่คุณกำลังคุยด้วยอยู่หลายๆท่านอาจจะคุยกับคนที่อายุน้อยกว่า นะคะ คุยกับคนที่อาจจะเป็นการเจอกันจากทางโลกออนไลน์ เจอกันแบบที่เรายังไม่ได้รู้จักกันลึกซึ้ง คุยกับคนที่มีความแตกต่างกันนะคะ หรือไปเที่ยวไปเจอกันจากสถานที่ท่องเที่ยว ทำให้เราเองก็ยังไม่ได้รู้จักตัวตนที่แท้จริงของเขามากพอ ในการคุยกันของเราสองคนเนี่ย หลายๆท่านเนาะ อาจจะเป็นการเริ่มคุยกันแบบไม่ได้ต้องการที่จะผูกมัด ไม่ได้ต้องการที่จะพัฒนา แค่ต้องการคุยกันเล่นๆ แค่เขามาทำให้คุณรู้สึกว่ามันเหมือนสบายใจ มันก็มีความสุข มีใครสักคนหนึ่งที่เข้าใจในสิ่งที่เราเป็น เราก็ยังไม่ได้อยากที่จะผูกมัด แต่ก็ต้องระวังนะคะว่า ความรู้สึกคุณในช่วงเดือนตุลาคมนี้เนี่ย มันจะมีมากกว่าเดิม จากเดิมที่เราอาจจะคิดว่าเราคุยแบบสนุกสนุก คุยแก้เหงา ณ วันนี้มันมีความอ่อนแอทางความรู้สึกเกิดขึ้น ความรู้สึกของเรามันมีความอ่อนไหว ใจลึกๆมีความรู้สึกดีมากกว่าเดิม แต่พยายามที่จะนิ่ง พยายามที่จะไม่อยากกระตือรือร้นอะไรมาก อาจจะเป็นเพราะว่าคนที่คุณกำลังคุยด้วยคบด้วยอยู่เนี่ย เขาเองก็ยังไม่ได้มีความแน่นอนที่คุณพอจะสัมผัสได้ หรือพลังงานที่คุณเข้ามาคุยด้วยเนี่ย คนคนนี้เขาก็ยังเป็นคนที่อาจจะยังไม่ได้จบกับรักครั้งเก่ามาแบบ 100% ไหม มันมีรอยต่อความสัมพันธ์อะไรบางอย่าง ที่ยังมีความไม่ชัดเจนอยู่ นะคะ เป็นคนที่เขาก็ยังอยู่ในจุดที่มีคนเข้าหา มีการเช็คเรตติ้งอยู่ตลอดเวลา ก็เลยอาจจะทำให้นะคะ ไอ้ความหวั่นไหว ไอ้ความว้าวุ่นใจตอนช่วงเดือนนี้เนี่ย จะเป็นฝ่ายคุณนะ ชาวราศีสิงห์ ที่มีมากกว่าคนที่เข้ามาในชีวิตนะคะ ในช่วงนี้เราจะเครียดกับเขาอยู่มากพอสมควร กังวลว่าเขาหายไปไหน ทำไมเขาถึงนิ่ง ทำไมเขาถึงเงียบไป หลายท่านเนี่ยเริ่มพยายามส่อง เริ่มพยายามติดตาม เริ่มพยายามเอาเก็บมาคิดประติดประต่อเป็นเรื่องเป็นราว มันเป็นความฟุ้งซ่านนะคะ คิดมากจนถึงขั้นอาจจะมีนอนไม่หลับ หรือเก็บเอาไปฝัน เก็บเอาไปนอนแล้วเราเหมือนทำให้เรานอนไม่หลับ ทำให้เรากังวล กลัวการที่เขาจะหายไป ก็มีเกณฑ์นะ อัศวินถ้วยเนี่ยความคิดน้อยอกน้อยใจก็มีด้วยเหมือนกัน นะคะ แล้วก็อัศวินเหรียญ เด็กไม้เท้านะ ความรักของคนที่ไม่ชัดเจนประจำช่วงเดือนตุลาคมนี้นะ ชาวราศีสิงห์อยากจะบอกว่ามันอาจจะมีเกณฑ์เราห่างๆกัน นะคะ หลายท่านห่างกันจนถึงขั้นที่ มันเป็นสถานการณ์เหมือนเราจะเลิกลากันเลย เหมือนเราจะต้องยุติการคุยกันทั้งๆที่ความสัมพันธ์ก็ยังไม่ได้มีความชัดเจน ยังไม่ได้มีการเริ่มต้น ยังไม่ได้พัฒนาไปไหน ทำให้คุณอาจจะมีบ้างนะคะ คิดน้อยอกน้อยใจ คิดวนเวียนเกี่ยวกับเขาคนนี้ หรือหลายท่านมีพลังงานของชาวราศีพฤษภกันมังกรนะคะ ชาวราศีเมษเข้ามาในชีวิตเนาะ บางคนที่เขาเข้ามาเนี่ยเขาก็อาจจะยังไม่ได้พร้อมที่จะชัดเจนกับคุณ มันเป็นแค่จุดเริ่มต้น มันเป็นแค่การเริ่มต้น ซึ่งเราเองก็ยังไม่สามารถที่จะคาดหวังอะไรได้ เรายังจะต้องเหมือนศึกษาพัฒนาความสัมพันธ์กันต่อไปเรื่อยๆนะคะ ช่วงนี้อยากจะบอกว่าความรักที่ไม่ชัดเจนมีเรื่องให้คุณรู้สึกหงุดหงิดใจ วาวุ่นใจนะคะ กระวนกระวายใจเกี่ยวกับคนที่ไม่ชัดเจนเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะ อาจจะมีนิ่งเงียบหายไปก็คงจะต้องเผื่อใจเอาไว้กับความไม่แน่นอนในความรักครั้งนี้ด้วยนิดนึงแล้วกันเนาะ นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ โอเคค่ะ วันนี้ขอบคุณในการรับชมในการรับฟังแต่เพียงเท่านี้ หากชอบนะในการอ่านไพ่หรือในการทำนายยังไง ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กด Subscribe หรือว่าติดตามมาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับไฮในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ใครต้องการดูดวงส่วนตัวเดี๋ยวจะแปะช่องทางรายละเอียดการติดต่อเอาไว้ด้านล่าง ติดต่อกันเข้ามาได้นะ เพราะการดูดวงส่วนตัวนั้นจะละเอียดและแม่นยำมากกว่า วันนี้สวัสดีค่ะ